โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผม เอ่อ GD Mayd แล้ววันนี้ผมมาสอนการลงเกม Minecraft ที่ Server GD and RPG Craft นะครับ อันดับแรกเลย เข้าไปที่ Google นะ อ่า แล้วก็ไปที่เว็บของทางเซิร์ฟเวอร์ก็คือ gd rpg อ่า เอาใหม่นะ มัน dot หายไป dot หนึ่งนะ โอเค gd rpg bl ee ไป อ่า ก็จะมีดาวน์โหลด เห็นไหมครับ มันจะมีดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ ให้คุณกดดาวน์โหลด นี่ มันก็จะมาหน้า แบบที่คุณเคยโหลดเกมกันอะนะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเนาะ ก็ต้องเคยโหลดกันอยู่แล้วล่ะ จากนั้นให้ทำการดาวน์โหลดมันไปเลย นี่ครับ กดดาวน์โหลดมา แต่ว่าผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะ สมมติว่า อ่ะผมก็จะดาวน์โหลดเลยก็ถ้ามันถ้ามันช้าก็จะเอาที่ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ กดเซฟป่ะ นี่ครับ ระหว่างรอก็ไปที่ตัว Minecraft ที่คุณลงไว้หรือว่าถ้าคุณไม่ได้ลงก็ไม่ต้องทำตามนะครับ แต่สำหรับใครที่ลง Minecraft ไว้อยู่ตอนนี้ ก็ทำการลบมันซะ โดยการไปที่ Start นะครับ สำหรับใครที่ Windows เจ็ด ก็ Start แล้วจะมีตัวตรงนี้อยู่ พิมพ์ที่ช่องหาค้นหานะครับ แบบแบบนี้นะ แต่ผมใช้ Windows แปด นะ กด Run นะครับ พิมพ์ไปว่า Run Enter พิมพ์ไปว่า เปอร์เซ็นต์ A P P A P P D A T A เปอร์เซ็นต์โอเค กดโอเค แล้วมันจะมาในนี้หน้านี้นะครับแล้วก็ทำการลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบ delete โอเค ไม่มีละ เห็นไหม จากนั้นก็ทำการโหลด นั้นขอตัดคลิปสักครู่นะครับ เพื่อเป็นทำอ่าโอเคครับ จากนั้นพอเราโหลดเสร็จแล้วก็จะได้ตัวแบบนี้มานะครับ เป็น .rar นะครับ ให้กดคลิกขวา แล้วเลือกเมนูที่นับจากข้างบนก็สามนะครับ กดไปเลย อ่า ก็จะได้ดอท Minecraft มาแบบนี้นะครับ ก็ทำการไปที่ตัวที่เรา Minecraft ไว้เหมือนเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องไปปิดมันนะครับ ก็ทำการ ลาก ดอท Minecraft เข้าไป ในนี้ นะครับ กดวาง อืม อ่ะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ dot Minecraft มา นี่ครับ เข้าเล่นเกมตามปกตินะครับ อ่า ไม่ใช่ Minecraft เอส พี นะครับ เป็น Minecraft เอส พี หนึ่งจุดหก นะครับ เอส พี นี่เป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง ผมแถมไว้ให้เล่น สำหรับใครที่ต้องการเล่นเซิร์ฟอื่นแบบสนุกๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง หนึ่งจุดหกจุดสี่ เออ run เอส พี หนึ่งจุดหกจุดสี่ ขึ้นมา ชื่อ ให้คุณทำการเปลี่ยนชื่อเอาเองนะครับ เปลี่ยนชื่อของคุณอะนะ อ่า ผมก็ใช้ชื่อนี้ไว้ละ ผมก็ใช้ชื่อนี้แหละ อ่า เพย์ แต่ถ้าคุณเอาไปเล่นกันนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อกันด้วยนะ กด play แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง อันนี้เซิร์ฟก็กำลังรันอยู่นะครับ <coughs> อยากเล่นก็ แอส Hamachi มาได้เลยนะครับ อ่ะ ผมขอสร้างห้องรอแล้วกัน นี่ครับ อ่า รอสักครู่หนึ่งนะครับ เกมมันกำลังประมวลผลอยู่ อ่า จากนั้น ให้เข้า multiplayer นี่ครับ มันจะมีไอ้อันแรกนะ อันนี้ช่างมัน อ่า ให้คุณเข้าไปเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ อ่า จอยเซิร์ฟเวอร์ไปเลย เริ่มมาเราจะต้องทำการ register นะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมมัน register ไปแล้วเพราะผมเป็นแอดมินไง จี เอ็ม อ่า แบบนี้นะครับ register ทำด้วย password เช่น เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ทำตามนี้นะ แต่ว่าผมผมก็ไป login แล้วก็ตามด้วยรหัสที่คุณสมัครไว้นะขอตัดคลิปสักครู่หนึ่งเพื่อทำการ login นะครับ โอเคนะครับ เข้าเกมได้ตามปกติแล้ว นี่เข้ามาก็เล่นได้เลย มามาดูอะไรในเซิร์ฟนิดหน่อยก็แล้วกันนะ ก็มี donate ยศ อันนี้เป็น donate ยศนะ ขอสักครู่หนึ่ง อ่า donate ยศก็มี อันนี้เป็นซื้อเงินแบบว่าคลิกขวานะครับ ซื้อยศนะครับ ก็ต้องไปเติมเงินมาก่อน วี ไอ พี สิบสี่ วันเท่ากับ ห้าร้อย cash แบบนี้ ก็ไปที่ อันนี้คือเติม เติมที่ Web นะฮะ อืม ก็จะเติมแบบนี้นะครับ แล้วมันก็เติมที่แอดมินก็ได้นะครับ กิจกรรม Love พี วี พี ความรักเชื่อทุกอย่าง อันนี้เป็นกิจกรรมอยู่ที่ spawn นี่แหละ เป็น อ่า นี่ครับ กิจกรรมคิว Dragon Boss ชนะได้ เก้าร้อย cash อันนี้เป็น เก้าร้อย cash นี่ก็เยอะแล้วนะ แต่ว่าชนะก็จะได้เงินตาพวกนี้นะครับ เอาไว้แลกของ อ่า นี่เป็นกิจกรรม คิว พี วี พี ก็จะได้ประมาณนี้ กิจกรรมกล่องของขวัญชนะบอสได้รับของขวัญไปเลย อันนี้ก็เป็นกล่องของขวัญนะครับ กิจกรรม Q Boss จะได้รับนี่ครับ เป็นสโวเป็นดาบ หนึ่งหมื่น damage นะครับ อันนี้แจกไอเทมบวกห้าสิบให้แก่ผู้เล่นที่มียศซูเปอร์ วี ไอ พี ยศนี้นะครับ ใครที่มียศนี้ก็จะแจกดาบให้นะ แจกของขวัญให้ผู้เล่นที่มียศซูเปอร์ วี ไอ พี นี่คือ Web ของเรา อ่า นี่บอกไปแล้วนะครับ เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ก่อนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ได้รับ หนึ่งพัน cash แจกปืน พี เก้าเก้า ห้าคนแรกนะครับ โอ้ย รีบเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับ ห้าคนแรกครับ แต่ตอนนี้ผมเป็น จี เอ็ม คือ แอดมิน นั่นแหละนะ นี่ก็เป็นฟรี ไอเทมฟรีก็มากดเอาได้ตรงนี้เลยนะครับ เป็น ดาบเพชร ที่ขุดเหล็ก อ่าเครื่องที่เจาะเหล็กแล้วก็ขวานเหล็กแล้วก็มีเนื้อซอมบี้ไว้กินนะฮะ สำหรับคนที่จะเอาของฟรีนะครับ แล้วก็มีไม้ไว้สร้างบ้าน กระจก อ่านี่ครับเงินตาแลก item นะครับก็นี่ก็เป็น ถ้าดูดีๆก็เป็น shop item นะครับมันจะเขียนว่า shop ปิดอยู่แสดงว่าไม่มีของนะครับไม่ใช่เราก็คลิกขวากันดูเลย คลิกที่ตัว เอ็น พี ซี นะอ่าไม่มีของเห็นไหมครับ ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอ่านี่ food ครับ food อ่าแล้วก็เอาเงินพวกเนี้ยนะก็ เป็นแบบนี้นะครับ ก็มาแลกอย่างเช่นผมจะเอาสเต็กสามสิบสองอันก็นี่เลย นะ กัน อันนี้เป็นปืน นี่ชุด อ่าชุดเท่ๆนะ ปิดอยู่อ่าไม่ต้องอันนี้นินจานะฮะ สำหรับใครที่ต้องการใช้อาวุธนินจานะครับแต่ผมจะเอา เสื้อผ้านินจา มาใส่อีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นแลกเงิน นี่เอาอันนี้มา แลกได้ อย่างนี้นะ นี่เป็น item นี่ผมแลกมาละอ่ะ สมมติว่าผมอยาก ไม่อยากได้ item อย่างเงี้ยเอาสักอันนึงเอาเป็นอันนี้ก็ได้อ่ะแม็ก แลกได้เลย อันนี้เป็น sell gun จะเป็นปืนอันนี้ไว้สำหรับ พี วี พี กันนะครับ เป็นเป็น mod เหมือนกันนะครับนี่ ชอบมากเลยเนี่ยนี่ อ่า นี่กระสุนตอนแรกก็มันจะมีกระสุนไม้เก้านัดแล้ว กด เดี๋ยวผมไปอธิบาย mod ทีหลังนะ อันนี้เป็นชุด อันนี้เป็นของธรรมดา อันนี้เป็น hot new นี่คือของ hot new นะฮะ อ่านี่เป็นอะไรไปดูกันนี่ครับมี Dragon Boss นี่คือที่คิว Dragon Boss นะฮะ คิว Boss นะครับโอ้โห Dragon Boss ผมจะอธิบาย mod ปืนแล้วนะ mod ปืนนี่กด F เพื่อทำการรีกระสุนนะ กด R ทำการซูม จะ ยิงบอสให้ดู กระสุนหมดครับ ประมาณนี้นะ กด F เพื่อการรีกระสุนแต่ผมไม่มีกระสุนนะ อ่าขอเอากระสุน ของบาเลตก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้กด F รีกระสุน อ่า ก็จะไปยิงมันเหมือนเดิม แต่ คิวบอทก็จะชนะ ก็จะได้รับ อ่า ตามที่เราประกาศไว้นะครับ อ่า มันไม่ได้คิวกันง่ายๆนะครับ อุ้ย นี่ครับ ตายเลย ทีเดียวตาย ไปนี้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  ที่มันจะเกิดมาฆ่าเรา อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ ในเซิร์ฟก็ไม่มีอะไรมาก ก็ มีอะไรนี่น่าสนุกเยอะแยะนะครับ ก็มาเล่นกันด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ยังรับ staff ฟรีอยู่นะฮะ staff ฟรีหนึ่งคน แต่ไม่มี โอ พี นะ มี staff โอ พี อยู่ ก็รับนี่ไง พี วี พี กัน ก็เข้าไป พี วี พี กันได้ที่นี่ กิจกรรม ก็คลิกขวา วาร์ปนี่คลิกขวาหมดเลยนะ ซื้อโซน หาของไปที่ซื้อโซนกัน ผมจะไปที่ซื้อโซนนะ อ่า ไปไม่ได้ อ๋อ ลืม โอเค ช่างมัน เดี๋ยว ถ้าคุณมาเล่นก็น่าจะไปได้แล้วล่ะนะ อ่า ไปที่ว่า พี วี พี ก่อน พี วี พี นี่สามารถ พี วี พี กันได้เลย นะครับ โอ้ย บึดตือ อ่า ไฟล์ เดี๋ยวดูมาดูครับ มันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ใน พี วี พี เนี่ย อ่า ยังตายอยู่นะฮะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว นี่ครับ บอส พี วี พี เป็นอย่างนี้นะ ชวก ชวก drop ของเยอะนะครับ ขอบอก ก็ขอให้สนุกกับเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาเล่นเซิร์ฟกันเยอะๆนะครับ เต็ม สามสิบ คน แล้วก็ add Hamachi มานะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ Hamachi ไว้ข้างล่าง ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย